ในโอกาสครบรอบ 118 ปีของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ท่านได้ประทานไว้ในขณะนี้เราก็ทำกิจกรรมในเรื่องของตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 60 รูป แล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษอีกหลายรายการ โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้นั้นก็จะมีกิจกรรมย้อนยุคนะครับ โดยนำรถจักรไอน้ำที่เคยใช้ในอดีตนั้นมาเดินรถเพื่อเป็นการย้อนประวัติศาสตร์รำลึกถึงอดีตของการรถไฟที่ได้ให้บริการต่อประชาชนมายาวนานครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงาน